เพราะคนที่เธอรัก คือไออุ่น พี่สาวฝาแฝดของอุ้มเอง
ถ้าอุ้มจะทิ้งเมย์เพราะเมย์ตาบอด อุ้มก็ไม่จำเป็นต้องทำแบบนี้ก็ได้นะ
รักมากไม่ใช่หรอ คนนั้นน่ะ ไม่อยากลองเจอสักครั้งในชีวิตหรอ
อุ้มต้องการอะไร
สู้สิ อย่าปล่อยให้ตัวเองอ่อนแอแบบนี้ กลับมาเป็นเมธาวีคนเดิม ถ้าทำได้ ฉันจะยอมเลิกกับเธอ
ถ้าอุ้มไม่ใช่คนนั้น อุ้มก็เลิกกับเมย์ไปเลยดิ
ถึงแม้ว่าเราจะไม่ได้รักกันขนาดนั้นน่ะ แต่ฉันก็ไม่ได้ใจร้ายพอจะยกคนแบบเธอให้พี่สาว แล้วมันก็ง่ายไปสำหรับคนแบบเธอด้วย คนอย่างเมย์ ต้องชดใช้กรรมซะบ้าง
ว่าฉันจะเขียนเรียงร้อยเรื่อง